กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณที่จะมาทำนายดวงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านว่าในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับการเงินของท่านที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า เอาจิสขึ้นมาเขาบอกเลยว่าสภาพดวงการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่ามีความมั่นคงดีการเงินการทองในช่วงเดือนนี้นะครับให้ระวังว่าจะมีการเงินที่เสียไปอยู่เหมือนกันเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรดวงการเงินเก่าไปใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะฮะดวงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดไปลองไปขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไปอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ในวัดหรือในเจดีย์ใหญ่ๆนะครับก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องของเรื่องของโชคลาภให้กับตัวเองได้ดีเช่นกันถือว่าการเงินไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสบายๆหากต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสาม สาม หก สอง หนึ่งแล้วโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ